สวัสดีครับ หนูชื่อเหลืองหลองครับ หนูยิ้มเลยนี่ ยิ้ม พ่อปูที่นอนให้แล้วแย่งที่นอนพ่อแล้วนะอันนี้ผู้ใดนี่อันนี้ผู้ใดเนี่ย อันนี้โชคดีอันนี้ผู้ใดนี่อันนี้อ้วนป่ะอันนี้อ้วนดีครับอันนี้อ้วนป่ะอันนี้อ้วนอ้วนอันนั้นหลงหลงเอาเอาเอา สุขสบายข้างนอกห้วยห้วยเขาก็ซักมาใหม่ๆได้นะ เพิ่งซักมาลูกเพิ่งซักมาคุณลูก ใจเย็นแน่พุ่นอ่ะเพิ่นดิ้นน่ะเพิ่นสบายแห้ง อุ้ยพี่น้องไม่พ่ออุ้ยหนูได้กินแฟบได้กินน้ำหอมน้ำยาแป๊บพานมแม่พ่อหนูหอมเฮ้ยพ่อเมื่อไหร่สิเอาหมอนว่าง เมื่อไหร่พ่อจะเอาหมอนว่างเอ้ยเอาหมอนว่างเร็วๆนะพ่อเดี๋ยวพ่อเอาหมอนว่างให้เอา เอาเอาลงไปสูเนี่ยเอาเออ เอาหนุนหนุนนอนรอดไปที่ไหนเอานอน เอานอนเออนอนกันครับ นอนลงไปสองตัวสู อ่าสามตัวสูเนี่ยเอา ตอนกลางคืนก็จะนอนเบียดเสียดกันอยู่ตรงนี้แหละครับแออัดอยู่นี่ เออเบิ้งรอดพี่น้องเบิ้งดูเนี่ยหนาฮักบ้า หมาผมหนาฮักบ้าเออมีความสุขดีอยู่กับหมาครับ อ่าบ่มีพิษบ่มีภัย บ่บ่ต้องระแวดระวังว่ามันสิมากัดเจ้าของนะครับนะ มีแต่ระแวดระวังว่ามันสิกัดกันเองบ่ <laughs> อ่ะนะ อ่ะลงไปนอนไปลงไปนอนโชคดีไปนอนลูกท่านด้วยอ่ะไม่ยังสูสามตัวดิจ้องยังกันเขม็งอยู่นี่ฮะจ้องแต่สิเรียกกันจับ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 โชคดี เหนื่อยแล้วลูกง่วงยัง อ้วน อ้วนมึงก็ยิ้มแน่มึงก็เฮ็ดหนาเบื่อโลกไร อ้วน อ้วนครับยิ้มหน่อยอ้าวบ่สนเห็นบ่บ่สนอีหยังกูบ่สนมึงสิอ้วนกูตายกูก็บ่สน กูขี้หนาวอีพ่อหนูขี้หนาวดิพ่อ หนูขี้หนาวนี่อันนี้เด้ บักหลอง บักหลองไส้หลง ไส้หลงพี่น้องเมืองเมืองเมืองไส้หลง ไส้หลงรอบ่ครับ อ้วนก็บ่สนใจครับไส้หลงก็รอบ่ หลงลลลลลหลง ลลลลลลหลงบนหางเพิ่นจะแกล้งแต่ว่าตับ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 อ้วน เออเอออ้วนบ่สนใจย่างผ่านไปแล้วเอออยู่เหลือแต่หลงหลงพ่อจะเอื้อนเด้อหนูรำคาญพ่อหนูหนีกันเออ อันโชคดีเนี่ยป้า อ่าหนูอยากนอนไหมป้า เอ้ยเมื่อนี้หนูเรียนอยู่บดมือเลย โอ้ยพ่อพาหนูไปอีกนะพ่อนะโอ้ยหนูมวนคัก หลงอยากไปสวนมาหลงอยากไปสวนบ่อยากไปเล่นบ่ไปเล่นออกกำลังกายในจังหน่อยบ่หลงไปสวนบ่หลงไปสวน หลงไปสวนเออ หลง หลงบอกว่าหนูบ่มักสวนยุ่งมันหลายบ่ ยุงมันหลายพ่อหนูบ่มักสวนเลยนี่หลงรูปหล่อบ่ครับพี่น้อง หลงรูปหล่อบ่ รูปหล่อพ่อใครว่าปอกปากกันเดี๋ยวสิได้ไปซักไม้อะไรดำปื้อๆแล้วนะเออนะ ลูกใครว่าน่ารักกินเจียวแค่ได้กินตัวเธอแล้วก็อยากลองเมียวเมียวเมียว เอออันนี้ก็น่ารักไหมอันนี้ก็น่ารักคือกันเด้อเนี่ยน่ารักคือกันเด้อนอนก็จอดอยู่นี่นะ อ่าอันนี้ก็คือกันนี่อันนี้ก็น่ารักกับเกาแค่แค่ด้วยนี่นะอันนี้คือที่นอนของผมนะครับนอนกับแสบๆก็มุมนี้แหละนะครับนะมุมนี้แหละนะเออมุมนี้เป็นมุมที่นอนกับแสบๆนะครับนะ อ่าวันหน้าจะให้ดูตอนที่ผมปูที่นอน พวกแสบๆมันจะทำยังไงนะครับนะโอเคนะครับแสบๆหมาสอดรู้สวัสดีครับ บ๊ายบาย